3 สิ่งที่คนรวยทำแต่คนทั่วไปไม่ทำ ข้อที่ 1 เริ่มง่ายแต่เลิกยาก คนรวยเปิดโอกาสให้ตัวเองมีทางเลือกเยอะๆ มองทุกวิกฤตเป็นโอกาส และเปิดโอกาสให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา เริ่มทำในสิ่งที่คนอื่นยังไม่รู้ไม่เข้าใจ กล้าที่จะทำในสิ่งที่แตกต่าง เพราะนั่นคือโอกาส ไม่เสียเวลามัวแต่นั่งคิดเยอะคิดมากจนสุดท้ายไม่ได้ทำอะไรเลย เริ่มต้นง่ายลงมือทำเร็ว ประสบความสำเร็จเร็ว และร่ำรวยมั่งคั่งเร็วก่อนใคร ข้อที่ 2 เลือกคบคนและเลือกสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ เพราะชีวิตเราจะเป็นไปตามเพื่อนที่เราคบหนังสือที่เราอ่านสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ คนรวยจะเลือกคบคนที่คิดบวก เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา สังเกตไหมครับ คนรวยหรือคนที่ประสบความสำเร็จ มักจะคุยกับคนทั่วไปไม่รู้เรื่อง เพราะคนทั่วไปมักจะชอบพูดแต่เรื่องลบๆ ชอบนินทาคนอื่น ว่าร้ายให้คนอื่น เสพแต่ข่าวลบ ดูแต่ละคร วันๆชวนกันแต่สังสรรค์กินเหล้า ไม่พัฒนาตัวเอง ไม่อ่านหนังสือ ไม่เรียนรู้อะไรเลย ข้อที่ 3 เลิกโทษคนอื่น คนรวยจะไม่โทษคนอื่น ไม่โทษปัจจัยภายนอก เพราะเขารู้ว่าชีวิตเขาเขาคือคนกำหนดเอง ความสำเร็จ ความล้มเหลว ความร่ำรวย ความยากจนในชีวิต ล้วนเกิดมาจากวิธีคิดและสิ่งที่เขาทำ แต่ถ้าเราไปถามคนทั่วไปว่าอะไรทำให้ชีวิตเขายังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่ร่ำรวย พวกเขาจะตอบเหมือนกันว่า รัฐบาลไม่ดีมั่งละ คนนั้นไม่ได้ดังใจมั่งละ กฎหมายไม่เอื้ออำนวย บลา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 หลายสิ่งหลายอย่าง แต่เขาจะไม่เคยโทษอยู่อย่างเดียวเลย คือการไม่โทษตัวเอง วันนี้เราอยากเป็นคนแบบไหนก็ให้คิดและทำแบบเขานะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดหัวใจกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ